เฮ้ยหน้ากากทุเรียน
เฮ้ยไม่ใช่นี่จะบ้าเหรอ
นอนเป็นผงทุเรียนเดียว
ปล่อยลูกสาวกูดีๆนะ
พ่อ
ผมกลัวครับกำนัน
วันเพ็ญถอยออกมาถ้ามึงไม่ปล่อยลูกสาวกูกูจะแทงมึง
อย่า
เดี๋ยว
ทำไม
อีนี่เขาจะสิงกูไหมเนี่ย มึงไปอยู่ข้างหน้า
มันกลัว
กูระแวงมึงว่ะ
ถ้าไม่ปล่อยวันเพ็ญกูแทงมึงจริงๆด้วย
พ่อใจเย็นก่อนนะพ่อนะ
เอาเลยกำนัน กำนันแทงเพื่อนข้าเลย
ถ้ากูแทงเพื่อนมึง
ฉันแทงอีนี่จริงเลย มึงก็แทงออกไป
พ่อวางมีด
ถ้าวางมีดแล้วต้องปล่อย
ปล่อยครับ
จ้ะพ่อ พ่อใจเย็นก่อนนะ
อ่ะดู
แค่นี้เนาะ
ปล่อยก็ได้ครับ
เฮ้ยกูโกหก
พ่อที่กลัวมีด หายกระแทกกันเอาจริงเอาจังเลยนะกบ บ้าปะเนี่ย
บอกให้ปล่อยไงไพวัน
ไม่ได้ไม่ได้
ผมกลัวครับ
พ่อวางมีดก่อนสิจ๊ะ
ถ้าพ่อวางมีด ต้องปล่อยลูกสาวกูนะ
ปล่อยครับ
พ่อแกวางมีด ไอ้เหี้ย หายจะฆ่ากูเอาประกันกูไง
ไอ้บอลขนลุกขนลุกขนลุก
เอาดู วางแล้ว
แค่นี้พ่อ
หรือมึงจะเอาไงกับกูอะไรกันนั่น
เอา
นั่นลูกมึงนะ
ลูกกูก็ดิ
พ่อ
เลี้ยง
อะไรเนี่ยพ่อ
แหมเลี้ยงมาพ่อก็หวังมั่งสิลูก
หวังอะไรหวังอะไรพ่อ
หวังไว้ว่ามึงสองคนเนี่ย